ปัญญาในความปรากฏแห่งอรรถเป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความปรากฏแห่งธรรมเป็น dhamma ปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความปรากฏแห่งนิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความปรากฏแห่งปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งอรรถเป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งธรรมเป็น dhamma ปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งนิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความกระจ่างแห่งปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งอรรถเป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งธรรมเป็น dhamma ปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งนิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความประกาศอรรถเป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความประกาศธรรมเป็น dhamma ปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความประกาศนิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความประกาศปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ